สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพนะครับ วันนี้ก็วันที่3เดือนเมษายนพ.ศ. 2568นะครับ คลิปนี้ผมจะพูดถึงบรรยากาศ ของโรงเรียนบ้านเกาะโพธิ์ ซึ่งเป็นโรงเรียนแรกที่กระผมได้เรียนตั้งแต่ชั้นกจนจบ ชั้นประถมศึกษาปีที่4ก็คือโรงเรียนบ้านเกาะโพธิ์ นะครับ ตั้งอยู่ตำบลชะเมาอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งตอนนี้โรงเรียนบ้านเกาะโพธิ์ก็ถูกยุบไปแล้วนะครับเนื่องจากก็ไม่มีเด็กที่จะมาเข้าเรียน หนทางมันก็จะเดินขึ้นเด็กในละแวกนี้ก็ได้ไปเรียนโรงเรียนข้างนอกนะครับ จึงทำให้โรงเรียนนี้ถูกยุบไป <coughs> แต่ว่ากับผมเองนี้ยังผูกพันและก็ยังระลึกถึงอยู่เสมอนะครับ เพราะเป็นโรงเรียนสถานที่แรกที่ให้การศึกษากับกระผม จนเจริญก้าวหน้าในชีวิตจนมาถึงปัจจุบันนี้นะครับ จึงทำคลิปเพื่อเล่าขานให้ลูกหลานฟัง ว่าครั้งหนึ่งเนี่ย เรา เคยเรียนที่โรงเรียนนี้นะครับมีความผูกพัน บรรยากาศของโรงเรียนบ้านเกาะโพธิ์ในสมัย 2514 นะครับ <coughs> ผมจะพูดถึงบรรยากาศของบริเวณโรงเรียนนะครับ โรงเรียนเกาะโพธิ์ก็ มีอาคารเรียนอยู่หลังเดียว นะครับ หลังคาก็มุงสังกะสี ปากประตูก็มี3ปากประตูนะครับปากประตูใหญ่แล้วก็ร่องกลางเป็นปากประตูเหล็ก แล้วก็มีหน้าต่างตามปกติ ในโรงเรียนเกาะโพธิ์ในยุคนั้นก็มีบ้านพักอยู่หนึ่งหลังเป็นบ้านพักครูนะครับ โรงเรียนเกาะโพธิ์ตั้งอยู่ริมคลองคลองนั้นก็เรียกว่าคลองแป้วนะครับ ถ้าเราอยู่หน้าโรงเรียน ยืนอยู่ที่บันไดโรงเรียนแล้วก็หันหน้าออกนอกด้านหน้าของเราก็เป็นทิศเหนือ ด้านขวามือก็เป็นทิศตะวันออก ด้านหลังโรงเรียนก็เป็น ทิศใต้นะครับ ด้านซ้ายมือก็เป็นทิศตะวันตก ต้นไม้ที่อยู่ในบริเวณโรงเรียนที่สำคัญก็คือต้นจามจุรีหรือภาษาไทยก็เรียกว่าต้นจำจ้านะครับ ถึงตอนนั้นผมเรียนก็ต้นจำจ้านี้ใหญ่มากมีประมาณ เกือบ10ต้นนะครับอยู่ที่ริมคลอง ต้นกาอูบช่วงตามคุณอูบกาอูบไม่รบเลยนะครับเราก็ได้วิ่งเล่นใต้โคนจำจ้านั่นแหละเป็นที่ร่มรื่นนะครับ หน้าโรงเรียนก็เป็นสนามหญ้า มีแต่หญ้ากีเตยต่างปีนะครับ ที่หน้าโรงเรียนโกโพ แล้วข้างเราตรงนั้นที่หน้าโรงเรียนก็มีต้นโพ จึงได้ชื่อว่า โรงเรียนบ้านโกโพนะครับ เอาละครับ ผมคลิปนี้ได้พูดถึงบรรยากาศของโรงเรียนบ้านโกโพที่เราเคยเรียนเราเคยศึกษา แล้วก็ให้เด็กรุ่นหลังที่ อยู่ในระแวกโกโพที่มีความผูกพันกับบ้านโกโพได้รับรู้รับทราบ คลิปนี้จบไปเพียงแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ